สวัสดีครับ ผมภูมินะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับของกินเล่นของตะกั่วป่าในจังหวัดพังงา as known as ไส้กรอกตะกั่วป่า ซึ่งผมต้องขอเล่าก่อนเลยนะครับว่าผมมารู้จักกับไอ้ไส้กรอกนี้ได้ยังไง เพื่อนๆเคยกินไส้อั่วหรือรู้จักไส้อั่วที่เป็นของขึ้นชื่อของภาคเหนือกันหรือเปล่าครับ ใช่ครับไส้อั่ว ซึ่งตะกั่วป่าบ้านผมเนี่ยหากินได้ยากมากเลยครับ ผมเองก็อยากลองชิมสักครั้งเหมือนกัน ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็เป็นวันธรรมดาปกติของผมวันหนึ่งนี่แหละครับ ที่ผมไปเดินเล่นที่ลานโล่ง ลานโล่งก็จะเป็นคล้ายๆกับตลาดนัดขนาดย่อมที่มีแต่ของกินอย่างเดียว วันนั้นผมก็ได้เดินเล่นตามปกติ แต่ผมดันไปสะดุดตากับอะไรบางอย่างที่หน้าตามันเนี่ยจะคล้ายๆมันกับไส้อั่วเป๊ะเลย และด้วยความที่ผมอยากลองชิมไส้อั่วมานานแล้ว ผมก็เลยจัดมา2ชิ้นพร้อมกับข้าวเหนียว กะว่าจะลองชิมแล้วก็กินกับข้าวไปด้วยเลย แต่แล้วความผิดหวังที่สุดในชีวิตของผมก็ได้เกิดขึ้น เมื่อผมลองกัดมันเข้าไปคำแรก น้ำตาผมแทบไหล ผมยืนช็อกพูดอะไรไม่ออก นั่นไม่ใช่เพราะว่าผมได้ชิมไส้อั่วครั้งแรก แต่มันเป็นเพราะว่ามันหวาน ใช่ครับ มันหวานมาก แถมยังมีถั่วกับกลิ่นเครื่องแกงแล้วก็มีข้าวเหนียวข้างในอีก ซึ่งผมก็ได้มองไปที่ข้าวเหนียวในมือของผมแล้วรู้สึกสงสารมันทันที เพราะผมรู้สึกว่ามันจะเข้ากันไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ และด้วยความสงสัยของผมที่อยากรู้ว่ามันคืออะไร ผมจึงได้เดินเข้าไปถามป้าคนขายว่ามันคืออะไรครับ ป้าแกตอบมาว่า อ๋อ มันคือไส้กรอกตะกั่วป่านะลูก และผมก็ได้รู้ในวันนั้นเลยว่าไอสิ่งที่อยู่ในมือของผม มันไม่ใช่ไส้อั่ว แต่มันเป็นไส้กรอกตะกั่วป่า ป้าเขาบอกว่ามันคือของว่างหรือของกินเล่นของคนตะกั่วป่าที่มีมานานแล้ว มีส่วนผสมของเครื่องแกงใต้ ข้าวเหนียวและถั่วลิสง รสชาติก็หวานนำนิดๆ เผ็ดตามกำลังดี แล้วก็มีส่วนผสมพิเศษต่างๆที่เป็นสูตรโบราณ ซึ่งนี่ก็ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเกี่ยวกับอาหารของผมเลย ซึ่งรสชาติมันก็ไม่ได้แย่ แต่ผมแค่ผิดหวังนิดหน่อยที่มันไม่ใช่ไส้อั่ว ซึ่งผมก็อยู่ตะกั่วป่ามานานแล้ว ผมก็ยังไม่เคยลองกินมันสักที ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีครับ แล้วก็ใครคนไหนที่ผ่านมาเที่ยวตะกั่วป่าหรือพังงา ผมก็อยากให้ลองมาแวะชิมได้นะครับ ถือว่าได้ลองเปิดประสบการณ์แล้วก็ชิมของใหม่ๆไปด้วยเลย เพื่อนๆว่ายังไงบ้างครับ ผมว่ามันก็ดูน่าสนใจดีนะ ถ้ามีโอกาสผมก็อยากให้เพื่อนๆลองชิมดูเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ผมก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ งั้นไว้เจอกันใหม่ก็ได้ บ๊ายบายทุกคน